แล่นเนาะ โอ้ย แล่นสองล้อเนาะ เขาเจ้ามีสอง มีสาม เขาก็แล่นไปได้บัดนี้
กระจกบ่ใส่เว้ย
ฮะ
กระจกบ่ใส่
เอาเบิ่งให้ก็ได้ ข้างหลังอะนะ เดี๋ยวค่อยๆ ได้แม่เว้ย ใส่เกียร์ได้วะนี่
เอา
ค่อยๆ
เกียร์ได้ซะนะ
เกียร์หนึ่งเลยเนาะ
เออ
ค่อยๆ ได้แม่เว้ยเนาะ
เร็วซะนะ
โอ้ย เจาะๆ กำเบรกฟ้อยพร้อม เออ เออ หัดเอาปีเท่าเดียว โอ้ยเนาะ เมารถตาย <laughs> ปานนั้นน่ะ มันจะขับรถเมล์แต่ค่าแรง 300-400 เด้อเนาะ มึงได้ละ เอาค่อยๆ เออ เลี้ยวค่อยๆ จักๆๆๆ ไปแล้วเนาะ เออ เออ หั่นล่ะ เออ สิล่ะ จักๆๆๆ สิล่ะ จักๆๆ ไปเรื่อย เออ
มันบ่ไปบ่
เอาไปอีก เร่ง เออ พอผ่อนมัน เออ ไป เออ ให้เบรก ต้องปล่อยเบรกนำเด้อ ต้องปล่อยไป ว่างละ ไป ว่างละ ไป ขวาไป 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 ค่อยๆ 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 เออ ไป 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 ขวา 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 เออ ไป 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 โอ้ยเนาะ ไป ซ้าย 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 ซ้ายมา ซ้ายมาแม่ เออ บ่เลี้ยวเว้ย เออ ไป ตรง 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 ไป ค่อยๆ เออ ส่ำนี้ล่ะ บ่ต้อง เออ เออ ปล่อยเบรก ปล่อยเบรก อย่าไปกำเบรกไว้ เออ ไป ไป กลับไป เออ ไป ไป ค่อยๆ เอา อย่าไปหาถังขยะไหมล่ะ สวัสดีครับผม หัดขับรถ เดี๋ยวพี่ เดี๋ยว เดี๋ยว ฮะ 30,000 เอ้ย 27,000 ค่อยๆ ค่อยๆ เออ มือนิ่งๆ ไว้ เออ เลี้ยวมา เลี้ยวมา มือน่ะ
มันหักบ่ไปเลย
ไปแม่ บ่หักก็ซื้อ มันสิบ่ไปเหรอเนี่ย เลี้ยวมา เออ ค่อยๆ เออ ไปส่ำนี่ล่ะ เออ ไปเรื่อยๆ ค่อยๆ ไปส่ำนี่ล่ะ เลี้ยวมา เออ เพราะ ฮะ
พ่อมันบอกเนี่ยแม่ขึ้น
มองๆ นี่เหรอ เออ ไปที่นี่ล่ะ เออ หั่นล่ะ เออ โจ้ไว้ อย่าไปตีมันน่ะ โอ้ โอ้ เอาคักเถอะเว้ย โอ้ คักเนาะ <laughs> เดี๋ยวมา <laughs> โอ้ย หัดอยู่นี่ล่ะ บ่ได้ได้อยู่ เดี๋ยวมา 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 เออ เนี่ย ส่ำนี่ล่ะ ปล่อยไว้ โจ้ไว้ อย่าไป เออ เลี้ยวไป เลี้ยวไป เออ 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 หั่นน่ะ เลี้ยวมา เลี้ยวมา เออ เลี้ยว เออ แม่ประสาทบ่ได้ซื่อๆ เออ ไปส่ำนี่ล่ะ เออ โจ้ไว้ คันมันแฮก เออ เลี้ยวมา เลี้ยวมา เลี้ยวมาเลี้ยวมาอีก ประสาทแมวได้สินี่นะเดี๋ยวก็ได้ดอกแป๊บนึง เออไปเรื่อย เออนี่แหละไปขี่ไปโอ้ยไปดิพ่อ เอออันหัดขับรถ ไปเรื่อย ไปเรื่อยเรื่อยเออเนี่ยเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไปแล้วเริ่มเลี้ยวได้เลยเห็นไหมเนี่ย โอ้ย FC พาคนขับรถ คนถึงเลี้ยวเพราะมันเป็นขึ้นพุ่นน่ะ เออหันละ <coughs> เดี๋ยวนะ ไฟเลี้ยวข้างหลังไฟเลี้ยวข้างหลังสิบอกไปเรื่อยๆ พอเบิ่งรถให้เดี๋ยว <coughs> เอา เลี้ยวไปบัดนี้ค่อยๆเลี้ยวไป เลี้ยวไปเลี้ยวมาเออเลี้ยวแฮงเออเบาๆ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 เอ้าเลี้ยวพี่ <laughs> เลี้ยวพี่ เออ เลี้ยวไป ไป ปล่อยเบรกได้ไหมล่ะ
ปล่อยอยู่
คันเหยียบเบรกคันกำเบรกมันสิบ่ทำงานทันทีเลยคันเร่ง ไปบัดนี้ตรงๆบัดนี้ตรงๆบัดนี้ <coughs> เออเออนะ <coughs> ไปบัดนี้ <coughs> คืนล้อเอ้าเลี้ยวมาพี่แหม
แม่มันหนักอีหลีเด้อพ่อ
มันบ่หนักดอก
หนักเด้อพ่อน่ะ
มันบ่หนักดอกบ่หนักบ่หนักไปคันมาแล้วพุ่นคันเชียงแม่ เหียแตกเหียแตกขับรถนะ เหียแตกเหียแตกขับรถมาสิบ่ฮอดอยู่ชั่วโมงนึงเหรอ <coughs> ไปเรื่อยๆ เออมือนิ่งๆไว้ มาชิดซ้ายไปชิดซ้ายไป <coughs> เออไป <coughs> ไปเรื่อยๆ <coughs> แล้วเนี่ยโจ้ไปสิล่ะหันไปซ้ำนี่ล่ะ โจ้ไว้เลี้ยวไปเลี้ยวไปเลี้ยวมาเลี้ยวมาเลี้ยวพัดเลี้ยวนี่จักจักก็ได้บ่ล้มดอก
บ่ มันตอนนั้นมันดึงเปิดอีหลี
ใกล้สิเจ๊งแล้วล่ะ <coughs> โจ้ก็เลี้ยงไว้ให้ได้ เลี้ยวเข้ามาเออหัดเลี้ยวใช่ขวาลบลบนี่ไป <coughs> ประสาทแม่เพราะน่ะสามัคคีซื่อ การเลี้ยวรถน่ะ แล้วก็สามัคคีดอก
ตอนนี้ยังตะลงคลิปอยู่ซื่อยังลบหน้าลบหลัง
ฮะ
ตะลงคลิป YouTube ยังซื่อยังลบหน้าลบหลัง
อยู่ซื่อมืออย่าไปนิ่งๆไว้มือหัดนิ่งๆไว้ เออโจ้ไว้ซั่งซี้ล่ะ
เอาเกียร์หนึ่งคือหยังคืออันเร็ว
ฮะ
หมุนคันเร่งมันคือเร็ว
เอาก็เร็วแล้วเร่งมันเนาะ
บ่
แต่มันเร็วได้ส่ำนี่นะเร็วส่ำ20นี่นะ คันเอาฮอดเกียร์2มันขึ้น25เกียร์3มัน30 <coughs> เออชีพสิ โอ้ FC เอ้ย ใจเย็นนะครับเด้อ2 กิโล2 ชั่วโมงก็ฮอด <laughs> 2 กิโล2 ชั่วโมงก็ฮอด <coughs> นี่เราป่ายางนะครับอยู่เนี่ยเย็นช่วยๆป่ายาง
มอไซค์พ่อบ่ได้ออกข้างนอกเนาะ
บ่
คือบ่คือว่าไปจอด
เอามาแล้วบ่ฮะโอ้ยพุ่นแล้วบ่เป็นหยังดอกมาแล้ว งั้นมิดนั่นล่ะ งั้นเขามิดนั่นล่ะ เออไปซ้ำนี่ล่ะ <coughs> เบาโลเออจะพาเลี้ยวของมันเสียน เอาจอดน้ำรถมอไซค์เขาครับ <coughs> หยัง โอ้ยเลยนะเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
กรีดยางบ่หำ
ผู้ใดกันนะ
นา
โอ้นาค
ผู้ใดเห็นใหม่ๆ
เออ คันนี้ว่าเริ่มตรงๆ แล้ว เริ่มสามัคคีกันแล้ว
เป็นน้ำ
เออ บ่เกี่ยวกัน มันสามัคคีซื่อ มันบ่ได้หนักปานนั้นเนาะ เอ้ย ตก ตกละ
แต่อันให้มันตรงนี่ก็มันได้ เพิ่นว่าตกลงตกลงเถาะ
เออ ค่อยๆ ไป ค่อยๆ เข้าไป ค่อยๆ เลี้ยว เดี๋ยว ค่อยๆ เลี้ยว ปั๊บปั๊บปั๊บไป เออ บ่เป็นหยัง เออ นึกไว้ซั่นล่ะ เดี๋ยว เอาไป ค่อยๆ ไป เนี่ย กลางๆ เนี่ย บ่มันหลาย เนี่ย กินข้อไว้ พวกนั้นมันสิเอียงเนี่ย บ่ต้องเอียง ไปเลย ไปอีก จอด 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 เอ้ย เกือบมันใจขาด เกือบบ่ฮอด
เกือบบ่ฮอด
เออ สวัสดีจ้า
จ้า กินข้าวกับอะไร ตำกุ้งสด ใส่อีเบะน่ะ แกงแล้วไปส่งด้วย
อันนั้น
อันนี้หยัง
อันนั้น
ฮะ
อิหยังก็บอกหลาน
หลานหยัง หลานบ่ได้สั่ง
แต่มาแจกกันเร็ว
ๆ ผู้ใด เห็นผู้ใดเหมิด จ๊ะเอ๋
เอ้า แบตที่เบิดได้เปิดตารถบ่ฮะ
บ่ คลิปนี้จบเพียงแค่นี้ครับ